สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมบันทึกเส้นทางไปวัดท่าโรงตะวันตก
เดินทางไปที่วัด ท่าโรงตะวันตกนะครับ
ตำบลวัดพริก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก
ตอนนี้ เราก็เริ่มต้นออกเดินทาง
ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ต้องเรียกว่า เป็นครั้งที่สามอย่างเป็น
ปักจุดศูนย์กลาง
ทางการเลยนะครับ เพราะว่า
เลี้ยวขวาไปยังถนนบรมไตรโลกนาถแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบรมไตรโลกนาถ
ผมมาพิษณุโลกเนี่ย ในอดีต จำความได้ว่า ผมเป็นตัวแทนประกันชีวิต เอ ไอ เอ ประมาณสัก ห้าหก ปี โดยประมาณนะครับ อาจจะอยู่ในระหว่าง ห้าหก ปี
นะครับ
เกิดความรู้สึกว่า
ขับต่อไปบนถนนบรมไตรโลกนาถอีกสามกิโลเมตร
เอเรามีญาติพี่น้องเนี่ย คือ พ่อของผมเนี่ยเป็นคนพิษณุโลก จะสังเกตได้ว่าคุณพ่อผมเนี่ยนามสกุลพิษณุภูมิ
ขึ้นกุญแจไปใช่ไหมครับ
ซึ่งในอดีตเนี่ยพ่อบอกว่านามสกุลเดิมคือเอี่ยมสะอิ่ง และก็ต่อมา
วันนี้
ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเจ้าพระยาเนี่ยก็ได้ เขาเรียกว่า
ซ้ายมือเป็นโรงแรมนาฬิกา
ประทาน นามสกุลนี้ให้นะครับ โดยพ่อบอกว่าบทกลอน บทโครงนะครับที่คุณพ่อของผมได้เขียนไว้ว่า
นี้นะครับก็คงรุ่นใหม่รุ่นใหม่
สนอศัพท์ สังคีตซ้องประสาน
ประสาน
เสียงเอ่ย พิษ ไปเทียบเท่าปานพดพ้อง
ห้าง เซเว่นนะครับ
นุนามพิษณุถิ่นเกิดตนแท้
ครับ
ภูมิพจน์ ปรากฏก้อง เกริกด้วยกวีวร
ไปถึง
ผมก็มีความรู้สึกว่า ญาติพี่น้องผมอยู่ตรงไหนนอ
ทาง
จำได้ว่าวัดพริก
เรานะครับ
ท่าพริก
ภาพ
อะไรประมาณเนี้ย ครั้งแรกที่มาเนี่ย ผมเดินทางมาพร้อมกับ
ห้าง
คุณว่านและก็คุณปุ๊ก จำได้ว่าครั้งนั้นเนี่ย
การเดินทางไปบ้าน
อีกหกร้อยเมตร
มาไหว้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด
พระพุทธชินราชหรือว่า วัดวัดใหญ่ของเราเนี่ยนะครับ ครั้งนั้นมาเนี่ยก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร โดยเข้าไปกราบหลวงพ่อ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด
พระพุทธชินราชเรียบร้อยแล้ว ก็ออกมาถาม คนที่อยู่หน้าวัด ขายดอกมงดอกไม้อะไรประมาณเนี้ยว่า เออขอโทษครับลุงรู้จักวัดพริกไหมรู้จัก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดอีกสี่กิโลเมตร
ตำบลอะไรท่าพริกอะไรประมาณเนี้ยอยู่ตรงไหนนะ เขาก็บอกว่าอ๋อถ้าจะไปเนี่ย จะต้องเดินทางไป ประมาณสักสิบกว่าโลเนาะ แต่ตรงนั้นเนี่ยมีวัดท่าโรง เราก็รู้สึกคุ้นๆว่าเออนั่นแหละท่าโรง เขาก็ถามว่าท่าโรงไหน ก็ตอบว่า ไม่แน่ใจ สรุปว่าเขาก็บอกเส้นทาง ผมก็ขับรถไปในในยุคนั้นนะ ประมาณปี ประมาณจะใกล้ๆปี ก่อนปีสี่สิบนะประมาณนั้นนะ ผมเดินทางไปก็จำได้ว่าไปจอดรถอยู่ตรงข้ามกับวัดท่าโรง แล้วก็ข้ามกระเช้า ข้ามแม่น้ำน่านไป ครั้งนั้นที่เข้าไปเนี่ยก็ไปถามว่า รู้จักใครที่นามสกุลเอี่ยมสะอิ่งไหม อ่าลุงผมชื่อปริก
ทีนี้เราก็เลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็
ระหว่างเข้าในเมืองนะครับ
เราก็
กำแพงมณี
ไปเจอญาติ
สิบสองกิโล
ครั้งนั้นไปเจอก็คือ
ก็เบี่ยงขวาเล็กน้อยนะครับ
พี่บัณฑิตน้อยกอ
ตอนนี้จะบันทึก ข้อมูลการเดินทางไปครับ
แล้วก็พี่ชุมพรนาครวน
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ท่าโรง
จำได้
ตะวันตก
แต่หลังจากนั้นก็ทิ้งห่างไปอีกนานเลยนะ
เบี่ยงขวาเล็กน้อยลอดช่อง
จนกระทั่ง ได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งไปเจอพี่ชุมพรพี่
ไปต่ออีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
บัณฑิตเนี่ย ก็พากันมาทานข้าวกัน
เส้นทางนี้แล้วนะครับ
ก็รำลึกถึงเรื่องราวเก่าๆก็พูดคุยกันยังไม่มากนัก
เป็นทางลอดอุโมงค์ด้วย
แต่ก็
นี่เลยเพราะเราไม่ต้อง
พอทบทวนได้ว่า
ทาง
พ่อเนี่ยเป็นคนพ่อเสนาะพิษณุภูมิเนี่ยเป็นคนที่นี่ แล้วก็ ญาติลุงปริกเนี่ยก็ก็ล้มหายตายจากกันไปเนิ่นนานแล้ว จนเวลาผ่านมาเนี่ย ถ้าจะบอกว่านานไหม ผมว่าประมาณยี่สิบกว่าปีนะ เพราะผมเองก็ทำงานอย่างทุ่มเทจนกระทั่งเติบโตขึ้นมา พอมาวันนี้ครับ วันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ผมตัดสินใจที่จะ เดินทางไปทอดกฐินกับเพื่อนๆทหารเรือ
เวียนวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
และ ครูทั้งสองท่าน
ชอบ Google จัง
ก็เดินทางก่อนเวลาหนึ่งวัน คือเดินทางวันที่สิบหก ก็อยากจะไปหาญาติที่ พิษณุโลก นึกไม่ออกเอาซะอย่างนั้น นึกไม่ออกว่าเอ๊ะ
อ่าตรงนี้ก็มีโรงแรม
พี่ทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ตรงไหน
โรงแรมอะไร J E L
ชื่ออะไร ก็ใช้วิธี
J E A
การแบบเปิด
เอ บี เอ็ม
หา เบอร์โทรศัพท์ในมือ
J B
ถือ
J B M
ก็ไปชกไปพบว่ามีชื่ออยู่ชื่อหนึ่ง
ตรงนี้จะสามร้อยสองร้อย
ที่ผมหมายเหตุไว้ว่าพิษณุโลกแต่ปรากฏว่าโทรไป ไม่ใช่ญาติของผมนะครับแต่เป็น
อีกสี่ร้อยเมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
คนที่อยู่ในธุรกิจประกันน่าจะ อาจจะเคยมาฟังผมบรรยาย หรือเคยพูดคุยกันตอนไหนไม่รู้แต่มีการ ขอเบอร์โทรศัพท์กันไว้น้องเขาก็ จะต้อนรับแต่ขอให้เป็นช่วงเย็นๆ ก็เลยไม่อยากไปรบกวนเขาสรุปแล้ว ก็นึกขึ้นได้ว่าเราเนี่ยส่งปฏิทินให้กับพี่บัณฑิต
กล้อง GoPro เนี่ยความละเอียดและกล้องของความสวย
พี่ชุมพรเนี่ย แต่ตอนนั้นยังนึกชื่อพี่ชุมพรไม่ออกก็ให้เลขาค้นหาข้อมูล
มองไม่ ทางออก
ก็พบว่าพี่บัณฑิตน้อยกอเนี่ยอยู่
ออกจากวงเวียน
หมู่สิบตำบลวัดพริก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
ทำให้ มีที่มีข้อมูลแล้ว เพราะฉะนั้นคืนวันที่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ย มาแวะทานอาหารที่ร้านผักบุ้งลอยฟ้า ผักบุ้งลอยฟ้าเนี่ยนะครับ ก็เริ่ม search หาจึงรู้ว่า วัดท่าโรงเนี่ยมีวัดท่าโรงตะวันออกแล้วก็ตะวันตก แต่วัดท่าโรงตะวันตกเนี่ย หมู่ที่เนี่ยใช่เลย คือหมู่ที่สิบตำบลวัดพริก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้ง่าย เราก็ search Google
อืมเขาสร้างที่พักเนาะ
search Google ก็พบว่าโอ้โห Google นี่
สร้างที่พัก
ยอดเยี่ยมมาก
สร้างคอนโดขาย
เห็นความชัดเจนเลยว่าต้องเดินทางไปอีกประมาณ
จำนวนประชากรมันเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย
ยี่สิบ นาทีระยะทางประมาณ สิบหก กิโล เราก็อ้าวเตรียมแล้ว เข้าที่พักวันรุ่งขึ้น ก็ใช้ Google นำทาง เหมือนที่ท่านได้เห็น ภาพ ตั้งแต่เริ่มต้นว่าจากที่จอดรถ แล้วก็ขับรถออกมาเลี้ยวขวาแล้วก็มาตามทางที่ Google บอก
วัดท่าโรงนี่ ฟังปู่เสนาะเล่าให้ฟังเนี่ยจะบอกว่า
อันนี้ถือว่าสุดยอดมาก เดินทางมาเนี่ย
ปู่ก็อยู่ที่วัดท่าโรง
เราก็ ต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่า
ตอนที่มาตอนป
ทุกครั้งเนี่ยที่มาเนี่ย
สี่ จำได้ว่า ไปตักน้ำในบ่อ
เราจะข้ามแม่น้ำน่าน
น้ำซาวข้าวเลย
ด้วยกระเช้า
เป็นน้ำแบบออกขุ่นๆขาวๆนั่งรถไฟมาทำกาแฟหก
แต่ครั้งเนี้ยเราใช้ Google นำทางเนี่ย แปลว่าจะต้องมาตามถนน
เรื่องการทำกาแฟหกนี่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัย
เราต้องใช้สมาธิในการที่จะ เดินทางแล้วก็ให้ Google นำทาง
แต่นมเนื้ออะไร
เรา ต้องมีสมาธิจดจ่อว่าจะให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตรงไปหรือ
นอนที่
รอดตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
ขึ้น
เราทำตาม
รถไฟที่ตาคลี
Google บอกหมด แล้วก็ Google ก็นำทางเรา
โอ้ตาคลีนครสวรรค์
ซึ่ง เราผ่านหมู่นั้นหมู่นี้เนี่ยเราก็สังเกตเอา
มันก็ผ่านมาทางโซ่ร้อยวัว รถไฟ
และไม่น่าเชื่อครับว่ายิ่งใกล้
เดิน
ความทรงจำก็เริ่มมา
ในตึกก็เป็นพี่ชายของพ่อ
เริ่มจำชื่อพี่ชุมพร
แล้วลุงเขาจะอยู่เหรอป่านนี้ไม่อยู่หรอก
ว่าพี่ชุมพรนาคล้วนพี่บัณฑิตน้อยกอเนี่ยอันนี้รู้จัก
ที่ตึกเนี่ยก็เหลือเป็นลูกหลาน พี่บัณฑิตน้อยกอ
ที่ส่งสกสปฏิทินไปให้
ไปงานบวช
ก็ถามชาวบ้านเขาแบบง่ายๆเลย
น้อง ต้องเขาที่ตอนบวช
และทำให้ได้พบ
ที่ปทุมธานี
ญาติ ของเรา
เขาไปได้ยังไง
ซึ่งตอนแรกก็ไปถามหลานว่า
ก็ จำไม่ได้ว่าไปเจอกันตอนที่
วาดบอกว่าพี่เจอเขาที่
ซึ่งเด็กที่ออกมาก็บอกว่า
ไอ้นี้นัดกันที่สนามหลวง
ลุงบัณฑิตไม่อยู่ ไปเรียนหนังสือ
ใช่ชุมพรนาคล้วนอ๋อนึกออกแล้ว
ซึ่ง ไปตรงอบต.
เจอจากพี่ชุมพรนาคล้วน
เราก็คิดว่าจะ
ชุมพรนาคล้วนจำไม่ได้เดี๋ยว
ข้ามไปหา
ชุมพรนาคล้วนกับพี่บัณฑิตน้อยกอเนี่ย
พี่บัณฑิตที่อบต.
ไปเจอกันตรงที่สนามหลวงแล้วก็ขอที่อยู่กันมา
แต่อะไรก็ไม่รู้โดนใจว่าเออแล้วหนูเป็นใครเขาบอก
ขอที่อยู่กันมาแล้วก็
ชื่อนี้
มันก็เหมือนกับเราก็เลยรู้ว่าเขาอยู่ตรงวัดท่าโรง
พ่อหนูชื่ออะไรพ่อก็บอกชุมพรปั๊บเราก็บอก อ๋อพี่ชุมพรนาคล้วนแล้วอยู่ไหมบอกอยู่
ประจวบกับ ที่พ่อเล่าให้ฟังสมัยวัดท่าโรง
อยู่ขอเจอตัวหน่อยโอ้โหทีนี้ก็
แต่ฝั่งตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยนึกไม่ออก
ได้เจอกับ
แต่มันนึกออกอีตอนที่เห็นว่าเป็นหมู่สิบ
พี่ชุมพร ก็เลยบอกโอ้จำได้แล้ว
วัดท่าโรงตะวันตกเป็นหมู่สิบ
ก็ดีอกดีใจ
ทางนู้นอาจจะเป็นหมู่สี่หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
เหมือนแบบ เราห่างกันไปนาน จนกระทั่งมาไล่เรียงเรื่องราว
ความจำไม่ดีนะมันเริ่มของน้ำมัน
คราวก่อนว่าเออ
อ๋อบอกก็นี่ไง
ญาติของเราเนี่ยมีใครบ้างก็พบว่าอ๋อ
สุยก็
ก็คือลุงปิดเนี่ยก็เป็นพี่ชายของแม่
ทักมาว่า ได้ จำได้
ของ พี่ชุมพรก็คือ
หกเจ็ดละ
น่าจะเป็น เป็นป้าหรือเป็นน้าเนี่ยก็คือ
ตามหาตามหาใครนะ
น้าโสภาเอี่ยมสะอิ่ง
อลิส
แสดงว่าพ่อของผมเนี่ยคือพ่อเสนาะพิษณุภูมิเนี่ย
ที่พิษณุโลกเหรอ นี่จับจับอเจ้าใช่ไหมเนี่ย
จะเป็นน้องของ
เจ้า
ป้าโสภาหรือน้าโสภาผมไม่แน่ใจนะ แต่สรุปว่า อย่างที่เรียนกับทุกท่านว่าพ่อเปลี่ยนนามสกุล
ตามสมุดคอย
เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกดีใจ
ไวมาก
ก็ถ่ายรูปแล้วก็ บอกเรื่องราวว่าเผื่อวันหน้าวันหลังเนี่ยถ้าลูกหลานจะมาเนี่ยก็เรามีญาติอยู่ตรงนี้เนาะ
สอง กิโลเมตร
เราคิดว่าวันหน้าคงจะได้กลับมาเจอกันอีกได้มาพบกันเพราะว่า
วัด ท่า
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
วันนี้ ญาติพี่น้องเนี่ย เรารักใคร่ปรองปรองดองกันนะฮะเขาเรียกว่าผูกพัน เผื่อวันหน้าวันหลังลูกหลานเนี่ยจะได้รู้จักมักจีกันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะบนโลกใบนี้ บางทีญาติพี่น้องของเราเนี่ย แยกย้ายแต่ เขาเรียกว่า แบ่งเส้นทางกันไปทำงานทำมาหากินเนาะบางคนก็ไปอยู่ที่นั้นที่นี่เหมือนผมเนี่ย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
พ่อผมเป็นคนพิษณุโลกผมเป็นคนจังหวัดชัยนาท แต่ปัจจุบันนี้ผมไปอยู่สกลนคร
มีทาง
ถ้าเรา ถ้าเรานะ ไม่สืบเสาะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
หรือว่าผูกโยงสายใยความสัมพันธ์กันไว้เนี่ย
ถนนหมู่บ้าน
เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าญาติของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ๋อดีจังเลย
เราก็หวังว่าลูกหลานพิษณุภูมิ
เลี้ยวซ้าย
หรือลูกหลานเอี่ยมสะอิ่ง
ไทยโบราณคล้าย
ก็จะได้รู้จัก แล้วก็ปรองดองกันไว้วันหน้าวันหลัง มีงานบุญงานบวชงานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มันมีส่วน
ที่ควรจะส่งข่าว
เกินของรถถึง
รับรู้เรื่องราว จะได้ บอกเล่าเก้าสิบกันนะครับ คิดว่าพี่น้องของเราทุกคนนั้นก็จะมีอยู่อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย ที่ทางชลบุรีตราด
มีส่วนเกินนี่
นะครับหรือสายทางเนี่ยภาคเหนือพิษณุโลกแบบนี้หรืออีสาน นะครับ สกลนครอุดรเราก็ยังผูกพันกัน
สองร้อยเมตรจะถึงวัดท่าโรง
เราจะได้มี ความเชื่อมโยง ซึ่งกันและกัน
ซอยสองหมู่สิบ
แล้วเรา ไปมาหาสู่กันบ้างยามที่มีโอกาส นี่คือเส้นทางที่ เข้ามา
เลี้ยวขวา
วัดท่าโรงตะวันตกนะครับ
สองหมู่สิบ
เราก็ขับตรงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง Google ก็บอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะ ตรงจุดนี้เราก็
ซอยซอยหนึ่งหมู่สิบ
เลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไปตรง
นี่มันซอยไม่ใช่บ้านเลขที่ของพี่บ้านเลขที่สองเนี่ยเหรอ
ตรงวัดท่าโรงตะวันตกแต่ว่า
ใช่ครับ
ก่อนที่จะถึงเนี่ย
ไม่มีซอยเหรอไม่มีซอยก็อยู่แถวนี้แหละ
เราก็ ถามผู้คนว่าเป็นอย่างไร
เออ
ตรงนี้ถูกต้องนะและตรงเนี้ยก็นึกชื่อ
เดี๋ยวก็เจอวัดท่าโรงตะวันตก
เลี้ยวขวา
พี่ ชุมพรนาคล้วนออก
ถึงวัดท่าโรงแล้ว
นะครับ ก็รู้สึกว่าเออเราตื่นเต้นนะตื่นเต้นเหมือน
ถึงวัดท่าโรง
นัด
วัดท่าโรงตะวันตก
เจอคนสำคัญ
เออ
อะไรเงี้ยแต่พี่เขาไม่รู้หรอกว่าเราจะมา แต่เราอะรู้ นะครับ เรารู้เป้าหมาย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เส้นทางของเรานี่เลี้ยวเข้าวัดท่าโรงตะวันตกตรงนี้ยิ่งใกล้ยิ่งตื่นเต้นเหมือนพ่อเสนาะมาบอกทางเลยนะก็เรียกว่าเข้าทางนี้แหละไอ้หนู เดี๋ยวก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ในอดีตกับวันนี้ สามสิบสี่สิบปีเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
นี่ไงสองทับสอง
ก็แวะ
หมู่
นะ
ถาม
เก้านี่มันหมู่เก้า
ยาย บ้าน คุณชุมพรนาคล้วนอ่ะ ไปทางไหนจ๊ะ เลี้ยวออกหน้าวัดเลยใช่ไหมแล้วก็มีซอยเข้าไปใช่ไหม จ้าขอบคุณครับ ยายสบายดี
อืม
วัดท่าโรงอ๋อนี่ถึงแล้ว
เมื่อกี้เขาเขียนสองทับสองแต่ทำไมหมู่เก้าก็ไม่รู้
แล้วตอนนี้มันจะมีแม่น้ำอยู่
อยู่หน้าวัด
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
นู่นเลี้ยวนู่นนี่มันเข้าวัดเลี้ยวนู่น
นี่ก็รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเพราะ เคยมาอยู่
เคยมา
จำได้
เคยเคยมาเนี่ย
จำได้ นี่ไงมันมีสะพานเนี่ยเห็นไหมข้ามอยู่เนี่ย สะพานข้ามนี่เลยเนี่ย นี่เนี่ยเห็นไหม
สะพานมันเก่าแล้ว
สะพานมันเก่า
ลงไปก่อนอยู่หน้าวัดนี่มันว่าวัดนู่น
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
อืม นี่ <laughs> เยอะจ้ะ
นู่นหน้าวัดนู่น
จ้ะ อืม วัดท่าโล
อืมคงไม่ใช่หลังเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่หลังเลยหลังแรก
แต่เขาบอกนู่นมาทางนี้
ซ้าย ถึงแล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
เลยวัดไง
ไม่ไม่ไม่หลังแรกนี่แหละ
อ่าเขาบอกอยู่หน้าวัด
หลังแรกนี่แหละ
มีมอไซค์มาชิดให้เขาหน่อย
สองหมู่สิบ
ไม่รู้หลังไหน
หลังนี้หลังนี้
สรุปว่าดีใจปานถูกหวยนะครับ
อ่า
มาถูกด้วย แล้วก็ได้เห็นแล้วว่าขวามือนี้เป็นบ้าน คุณบัณฑิตน้อยกอนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลงไปอ้าว
หลังแรกนะ
บ้านปิดมีรถยนต์จอดอยู่กับมอเตอร์ไซค์ และข้างๆบ้านก็อืมประตูเปิดแต่
หลังนี้เปล่า
ไม่รู้มีใครอยู่ไหมก็เอิ้นแหละครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับก็เรียกเพื่อที่จะให้คนที่อยู่แถวนั้นน่ะหรือมีอยู่แถวเนี้ยได้ออกมา ทักทายก็สรุปว่าหลานก็ได้ออกมามาหาใครคะ
นี่พี่ตุ๋มเขาออกมาแล้ว
ก็อย่างที่เล่าตั้งแต่ต้น
ตุ๋มน้องเขาออกมาแล้ว
ในรายการนี้นะครับว่า ก็มาหาคุณบัณฑิตมาหาพี่บัณฑิตเขาก็บอกว่าอ๋อข้ามไปเรียน หนังสือที่ตรงอบต.เราก็เตรียมที่จะเดินทางไปตรงอบต.ว่าอยู่ตรงไหนอย่างไร ไปตรงนี้ได้ไหมมีสะพานข้ามหรือเปล่าข้ามไปฝั่งอนนู้นใช่ไหม ไปตรงท่าโรงตะวันออกใช่เปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ใช้ ปฏิภาณในการที่จะพูดคุยเพื่อที่จะได้หาข้อมูลเพิ่มเติม จนกระทั่งเป็นที่มาถามหลานว่าอ้าวแล้วก็ หนูเป็นใครอะไรอย่างนี้จนกระทั่งเด็กก็บอกว่า อ๋อเป็นลูกของ พ่อ ชื่อนี้ชื่อนี้ก็ปรากฏว่าเป็นชื่อพี่ชุมพร ก็เป็นที่มาทำให้ได้เจอกับพี่ชุมพรนาคล้วน ตามที่เราให้ทุกท่านฟังนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนเนี่ยความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นในการที่เดินทางมาครั้งนี้ไม่เสียเที่ยว ได้ตั้งอกตั้งใจจะมาเจอญาติพี่น้องความเป็นจริงเนี่ยอยากจะนั่งทานข้าวอยากจะนั่งคุย อยากจะสวนเสเฮฮานะ แต่เราก็มีของมาฝาก ก็ถือว่าเป็นการมาเกริ่นมาทาบทามว่าตอนนี้ เราเนี่ยอยู่สกลนครแล้วตอนนี้ขับรถแวะมาเที่ยวมาหามาคุยกันมาเจอพี่ๆเขา ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเจอกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่าเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูว่า อย่างน้อยๆเนี่ยผมพิชิตพิษณุภูมิหรือตุ๋มเนี่ย ก็ได้ เปิดทางหรือ หาเส้นทางเผื่อให้ลูกหลานหรือญาติพี่น้องได้มาพบปะกันในวันหน้าอันนี้ก็คือพี่ชุมพรนาคล้วนนะครับก็ถ่ายรูปกัน แล้วก็ บอกว่ามีอะไรก็ส่งข่าวนะพี่นะเพื่ออนาคตลูกหลานจะได้เจอกันนะครับ ขี่รถออกจากบ้าน พี่ชุมพรนาคล้วน แล้วก็ ออกนี่เลย ตามนี้เลย พื้นที่บ้านแถวนี้ก็ เป็นชนบท ที่อยู่กันแบบสงบ ร่มเย็นมีความสุข
เลี้ยวซ้าย
อืมนี่ไง
อื
ออกถนนใหญ่
แต่ว่าเส้นนี้ถนนเล็กทางวัดง่ายกว่า
มาวัดก็ง่ายวัดท่าโล <laughs> อยู่หลังแรกเลย ใช่เมื่อกี้ไปไง
นี่ซอยสองหมู่สิบทางเล็ก
อืม หมู่สิบตำบลวัดพริก
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อืมนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย พ่อสนอง มาเยี่ยมญาติพี่น้องกันนะครับ ก็จะกลับเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของพ่อ
เขาก็เหมือนพ่อแหละนะ
อืม ตำบลวัดพริก
แสดงว่าแม่เขาอาจเป็นน้องพ่อก็ได้
ใช่อาจจะเป็นน้องหรืออาจจะเป็นพี่ก็ได้ แต่ สมัยนั้นพ่อจะชอบพูดถึงพี่ปิกพี่ปิก แต่โสภานี่ก็เหมือนได้ยินอยู่นะแต่ว่า
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
พ่อจะไม่พูดเยอะ แม่โสป้าโสภาหรือน้าโสภาเนี่ย ไม่ได้พูดเยอะ แต่
ไม่ไปเส้นนี้อะไปเส้นนี้เอาทาง
ลุงปิก เนี่ย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เก่า
เออ
ทางเดิม กลับทางเดิมมาเลยเขาก็บอก
ครับ ให้กลับทางเดิม
เลี้ยวขวา
บ้านท่าหลวง
ไปเส้นบายพาส
วัดท่าหลวงตะวันตก
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
อ่าทีนี้ก็เดินทางกลับไปวัด อ่าภาษี วัดใหญ่นะครับวัดภาษี ถ้าพี่ตุ๋ยไม่ได้ไปพร้อมผมอ่ะ
ไม่ไม่ ฮะ
อ๋อไปคนละทีดิแสดงเขาไปกับพี่ตุ๋ย
ไปกับ
ไปกับพี่ตุ๋ยก่อนเนี่ย
ไปกับพ่อกับแม่เออพ่อแม่พอไปแล้วเสร็จแล้วรู้สึกว่าตังค์หมดแต่แม่เอาเนี่ยตอนนี้เอาแหวนจำได้เอาแหวนกาแม่เขามีแหวนกาอยู่ไปขายเป็นค่ารถค่าอะไรกลับ
อืมแต่ผมไปกับ
อืมแต่
ไปกับพ่อกับแม่ตอนไปปสี่อะจำได้
อีกห้าร้อยเมตรใช้ทาง
โอ้ก็ตอนที่สิบขวบพี่เก้าขวบไง ต้องไปคนละคนละรอบกันเลย
อ๋อ คนละรอบนะอ๋อใส่เขาเอาพี่ตุ๋ยไปอวดอ่ะ
ขึ้น ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟไปยังจำได้ยังจำได้
รถไฟที่ตะคีนะ
อืมแล้ว เออขึ้นขึ้นรถไฟที่ตาคีอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็ยังไงอ่ะ
ดูทางด้วยเดี๋ยวหลง
ที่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 บ้านที่พวกที่พ่อเขาพาไปนะมันจะเป็นรอบชานโล่งเลยนะบ้านสูงสูงเลยนะ
ครับ ครับ
อืมยังพอยังจำยังจำภาพได้ อืมอ๋อเขาพาเราไปด้วยเหรอพี่ไม่รู้ตอนนั้นพี่ไปไหนวะ
ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนั้นว่าผมอยู่ปสี่อ่ะพ่อก็พาขึ้น ที่เอ่อตะคีเหมือนกันแหละ พี่ตุ๋ยตอนนั้นไปเรียนที่ชัยนาทแล้วมั้งหรือยังไงเอ๊ะจะได้หรือ
อ๋อเหรอ ไม่
เออแล้วพี่ตุ๋ยทำไม
เราไปกี่วันอ่ะ
ก็ไปอยู่สองวันหรืออะไรอย่างงี้สองสามวันนั่นแหละ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ย
เหรอ
ไปไปด้วยกันไปด้วยกันหรือเปล่าแล้วลืม
จำได้ว่า จำได้ว่าน้ำน้ำที่บ่ออะขาวเป็นแบบซาวข้าวเลยอะ
คงไปพร้อมกันแล้วลืมเปล่า
น้ำซาวข้าวเลยพี่ตุ๋ยเหมือนน้ำซาวข้าว
เออ เออเขาไปใช่น้ำเป็นน้ำเสาข้าวเป็นน้ำที่เขาขุดบ่อเอาบ่อวงวงอ่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็คงไปพร้อมกันแล้วแหละเพราะพ่อ ไปพร้อมกันแล้วแต่จำกันไม่ได้
โอ้จำไม่ได้นะ น่าเกลียดก็ถูกแล้วอีกคนสิบอีกคนอายุอ่อนกว่าก็ไปสองคนพี่น้องอะไร โอ้
เออเก้าขวบกับสิบขวบ
อ่า
เออ โอ้
เออ
เฮ้
ครับผม
ทำยังอยู่คนละปีเยอะ
เออ
เออใช่ปะทำว่าพี่ตุ๋ย
เออ
แม่ต้องไปพร้อมกันไงเก้าขวบด้วยกัน
เออผมก็จำ
อะไรนะ
อ่าเกือบเกือบ
อาบัวเรียกอะไรอาบัวเรียกอะไรเนี่ย
เออ
อืมจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้แต่ว่าพี่เขาก็นึกได้ลุงปิดพี่เขาก็นึกได้
อืม
อืม
นั่นแหละก็มา
เอาละเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ก็
สวัสดีค่
นะ
มารื้อฟื้นความหลังกันหน่อยแล้วก็เอาซื้อ
ะ
ซื้ออะไรอะซื้อแบรนด์มาให้เขาแล้วก็พอดีมีมะละกอให้เขาไปถุง
อืม
ลูกหนึ่ง
อืม
พอดีปุ้ยให้มาแล้วก็เอาอ่าสับปะรดให้เขาไปด้วย
อืม
ก็ว่าจะไปเจอพี่พี่บัณฑิตก็ไม่ไหวเพราะ
อืม
นักเรียนจ่าหนึ่งแปด
ว่า เขาไปอยู่นู่น เขาไปเขาไปข้ามไปอบต เขาไปเรียนแบบเรียนเรียนผู้ใหญ่อ่ะแบบเรียนไม่ให้สมองฝ่ออะ
อืม อืม อืม
เขาอายุเก้าสิบแล้ว ผมก็เลยจำได้ว่าอ้าวพี่
อืม
พี่บัณฑิตเนี่ยเขาไปงานบวชเจ้าต้อง ที่ปทุมธานี
เขาเหรอ
จำได้เขาบอกเขาจำเขาก็จำได้เขาก็คุยเขาบอกว่าตอนนั้นมาลูกก็ยัง
พี่บัณฑิตที่เคยที่เคยเล่าให้ฟังว่าไปขายของไปขายลอตเตอรี่ที่ไอ้เจ้าพ่อหลักเมืองป่ะ
สนามหลวง
สนาม
นั่นแหละ
เออเจ้าพ่อหลักเมืองป่ะ
หลวง
นั่นแหละนั่นแหละหลักเมืองสนามหลวงนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออพี่ก็พี่ก็พอจำได้
นั่นแหละก็เลยบอกว่าก็
อืม ดีแล้วล่ะ มีเวลาเราก็ได้พบญาติ
ก็มาเจอกันไหมเผื่อ เผื่อวันหน้าวันหลังลูกหลานอาจจะมาทงมาเที่ยวกันนี่ไงปู่ทวดอะไรเงี้ยก็ วงศาคณาญาติกันอยู่ตรงนี้
อืม